เราเดินไปดูเจ้าตัว Geely EX2 หรือว่า EX2 กันดีกว่า EX2 นี่เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อยู่ข้างหน้าเราแล้ว เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวมาแล้วดูดีมีที่เก็บของด้านในด้วยนะครับ ที่เก็บของก็กว้างเลยนะ ไม่ใช่แคบนะดูดี ไม่มีฝาปิดเท่านั้น เราลองปิดปึ๊บมันก็จะเป็น อารมณ์นี้เลยครับ โลโก้ Geely เนาะ โหแต่หน้ามันหน้าตาน่ารักมาก โหหน้าตาน่ารักจริงๆ ดูดิ โห หลายคนคงรู้ราคาแล้วเนาะเดี๋ยวเราบอกอีกรอบแล้วกันครับ มันมี2รุ่นเนาะมีรุ่น Pro กับรุ่น Max เหมือนเจ้าตัว 5เขาเลยเนาะแต่ตัว EX2 เนี่ยคือรุ่น Pro ราคาแค่ 399,990 บาท และรุ่น Max 429,990 ราคาดีมาก มันถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ราคาดีที่สุด ในรุ่นนี้แล้วนะ 300,000 ไม่เกิน 400,000 นะไม่ข้าม 400,000 ในตัวเริ่มต้นเนาะวิ่งได้ 375 กิโลเมตรทั้ง 2 ตัว ด้านท้ายจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับ ด้านท้ายแต่ด้านท้ายเขามีความ ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ลึกลงไปเท่าไหร่ แต่ก็มีความสูงมากเหมือนกัน เราลองปิด ตัวนี้ปิดฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะเนี่ย เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่เปิดตรงนี้ กดเปิด กดเปิดแล้วก็ต้องดึงด้วยนะเพราะว่าฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้า ตัวที่โชว์ อ๋อ แต่ไฟเขาก็เป็นไฟ Full LED เลยนะครับสวยงามมาก แล้วก็ดีไซน์เขาก็มีนี่ เหมือนเป็นดวงดาวเลยอะ การดีไซน์แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้ดูหรูหราเท่าไหร่นะครับแต่ดีไซน์มันก็สวยงามเพิ่มขึ้นมากประตูจะเป็นแบบนี้ก็คือเรียบไปกับตัวรถนะครับสวยงามอีกระดับหนึ่ง ดูดิ สวยมาก ตัวนี้เป็นตัวท็อปหรือยังครับ ตัวท็อปแล้วอ๋อตัวท็อปไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าใช่ไหม เรากำลังจะเข้าไปครับ ประตูเขาก็มีดีไซน์ นี่ครับดีไซน์ที่แบบแปลกใหม่นะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนพิกเซลเหมือนเป็นรูปตึกมากกว่าเฮ้ยสวยอ่ะ สวยเลย อ๋อแต่ไม่มีจุด ที่พิงหลังนะราคาตัวท็อปแล้วนั่นรุ่นนี้ ขาดที่พิงหลัง พื้นที่ก็กว้างเหมือนกัน วัสดุยัง มันสวยแต่ ก็อยู่ที่แบบวัสดุก็สมราคาอยู่นะไม่ได้ดีเกินเท่าไหร่แต่สวยอะดีสวยจริง แต่ภายในดูดีนะครับด้านหน้าภายในด้านหน้าดูดีกว่าด้านหลัง นี่ ไม่มีแยก อ๋อแต่ตรงนี้แยกอย่างนี้ได้ครับ มี ที่เป็นไม่มี Type C นะเป็นช่องที่เป็น USB 1 ช่อง ไม่มี หลังคาทั้งสองรุ่นนะครับใครที่ชอบ การกลัวร้อนแดดหรือว่าอะไรเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะไม่มีหลังคากระจกทั้งสองรุ่นย่อย ถ้าคนปรับเบาะ ก็สามารถ เหลืออยู่นะนี่ถ้าปรับเบาะมาเยอะ เพราะว่าเบาะเขามีความแบบโค้งแบบนี้ ถ้าคนที่สูงกว่าขายาวก็ยังพอแบบขาติดก็โอเค ถือว่าความกว้างผ่านนะครับความกว้างภายในเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดีกว่า นี่ถ้ามุมมองจากด้านหลังมองด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีความดูดีพรีเมียม มากกว่าด้านหลังนะดูดีสวยขึ้นเยอะเลย ตัวท็อปกับตัวเริ่มมันต่างกันยังไงบ้างคะ
อ๋อ ถ้าเป็นตัวแม็กก็จะมีกล้อง 360 องศาค่ะ แล้วก็ระบบ auto brake hold ให้ แล้วก็ล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กที่ไม่ใช่ล้อกระทะค่ะ มีไฟ ambient light ให้ด้วย
นี่คือภายในบอกแล้วนี่มันลดแค่ราคา399นะ 400,000 ภายในดูดีมาก นี่จอแบบแสดงผลสวยแต่จอไม่ใหญ่นะจอตรงนี้จะเป็นจอเล็กเลย นี่
390 กิโลในการชาร์จหนึ่งครั้งครับ
แล้วก็มีการบอก ข้อมูลต่างๆเนาะแล้วโหมดเกียร์อยู่ตรงนี้ ว่าเป็นเกียร์อะไรอยู่ นี่คือสปอร์ตหรือ ก็มีรูปรถต่างๆเนาะ นี่ จำนวนกิโลเมตร ต่อชั่วโมงเวลาเราวิ่งก็ขึ้นตรงนี้ ซื้อก็จะเป็นกลปบเนาะกลปบไม่ได้เลื่อนๆตรงนี้ก็จะดีไซน์เขา กลมท้ายตัดแต่ขนาดเล็ก พวงมาลัยขนาดเล็ก วงมันเล็กกำลังดีเลยอะ ท้ายตัด เราลองซูมไกลๆหน่อย วงกำลังดีเลยครับ จอกลางก็สวยมากกล้อง360องศา เปิดไม่ได้ อันนี้ไงเปิดได้แล้วกล้องมีความ คมชัด ระดับหนึ่ง
ราคานี้มีกล้องรอบคันด้วยครับ ความปลอดภัยคือครบหมดเลย
มีความคมชัดระดับหนึ่งครับ กล้องรอบคันในตัวท็อปเนาะ ในตัวเริ่มจะไม่มีกล้องรอบคัน แล้วก็มี auto brake hold เกียร์จะเป็นการปรับเกียร์แบบเลื่อนปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอย่างนี้นะครับ NRD มีตัว P มีโหมด แล้วดีไซน์เหมือนตึกนี่ดูดีไซน์ตรงตึกครับ จะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ ตรงกลาง ตรงคนนั่งเลยจะมีความเพิ่มความหรูหราเข้ามา เฮ้ยแต่โหในราคานี้ สุดจริง ใครอยากได้รถเล็กที่ พื้นที่ก็ไม่เล็กนะ นั่งได้สบายเลยด้านหลัง คุ้มมาก ถ้าใครจะซื้อยังไงก็แนะนำให้ซื้อตัวท็อป 429,990 มากกว่านะ เพราะว่าได้กล้องรอบคัน แค่กล้องรอบคันก็โอเคแล้วอ่ะ ได้มีหลายอย่างที่เพิ่มขึ้นมาก็คุ้มค่าแล้วครับ สวยงามมากในราคานี้ Geely ไม่น่าเชื่อว่าจะทำมาได้ดีมากๆเลยนะทั้งสองรุ่นเลยครับ